ถ้าจะเห็นเบื้องล่างทางวิ่งกดยัง
ป้ายบ่ กดแล้ว
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เกาะติดครับตามติดรถไฟฟ้าสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีครับ สถานีด้านหน้าน่าจะเป็นสถานีมีนบุรีนะครับ สถานีสุดท้ายครับสายสีส้ม อัปเดตล่าสุดครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม งานโยธาทางวิ่งก็ น่าจะ 90% แล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ ด้านหน้าจะเป็น จุดจอดนะครับจุดจอดแล้วจอด เห็นไหมท่านผู้ชมด้านหน้าตรงสะพานลอยข้างหน้า จะเป็นจุดจอดแล้วจอด เชื่อมกับสถานีสายสีเหลืองนะครับ สายสีเหลืองเริ่มจากถนนติวานนท์ มาตามแนวถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็มารามอินทรานะครับ
ที่สุด
รามอินทราก็มาสิ้นสุดที่มีนบุรีก็จะมาเชื่อมกันตรงนี้ครับ
โอ้
เห็นไหมครับท่านผู้ชมซ้ายมือ อาคารจุดจอดแล้วจรครับ จุดจอดแล้วจร เกาะติดรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ความคืบหน้าโยธานี่ 90% แล้วนะมันท่านผู้ชม ต่อไปก็ ซ้ายมือจะเป็น เคหะรามนะครับ เคหะรามคำแหง เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับข้างหน้าจะเป็นสถานีเคหะราม เห็นไหมครับท่านผู้ชม ทางวิ่งรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะครับ อัปเดตล่าสุดการก่อสร้าง สถานีเคหะรามนี่จะเป็นสถานีใหญ่นะท่านผู้ชม สถานีใหญ่เพราะย่านนี้จะเป็นชุมชนหมู่บ้านเยอะมากนะครับ ทั้งโรงเรียนนานาชาติ นี่นะครับ สถานีเคหะรามครับ การก่อสร้าง คืบหน้ามากนะครับท่านผู้ชม แจ๋วแจ๋ว การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ชื่อย่อรฟม.การก่อสร้าง ทางวิ่งการก่อสร้างก็จะสร้างตามแนวถนนรามคำแหงนะครับ หรือว่าเดิมก็คือถนนสุขาภิบาล3เราเนี่ยนะครับ จะสร้างข้ามทางแยก ตรงนี้จะเป็นแยก อะไรแยกด้านบัวขาวนะครับ ทางวิ่งก็จะสร้างข้ามไปนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม เสาก็เสาต้นละนิดเดียวเองสองข้าง <laughs> แต่รับน้ำหนักได้เยอะมาก ท่านผู้ชม ดูนะครับโอ้
สิเว้าเฮ็ดหยังท่านผู้ชม
สวยๆพาท่านผู้ชมดูการก่อสร้างทาง โอ้โห ยังไงฮะท่านผู้ชม สวยมากรฟม.การรถไฟ การรถไฟฟ้ามวลชนแห่งประเทศไทย ด้านหน้าจะเป็นสถานีมีนพัฒนาครับ จึกจักจึกจักจึกจัก สถานีมีนพัฒนา ด้านขวามือจะเป็นวัดบำเพ็ญใต้ แหล่งท่องเที่ยวครับตลาดน้ำขวัญเรียมอยู่ด้านขวามือเนี่ยครับผม ทางขึ้นทางลงก็ กำลังก่อสร้างกันอยู่ครับอีกไม่นานก็คงได้ใช้
อย่าลืมแวะร้าน
พาท่านผู้ชมอัปเดตล่าสุดการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม
แวะ
ร้านกาแฟพี่วัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ